อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เราจะมาเจาะลึกในประเด็นที่ อาจจะพูดได้ว่าซับซ้อนที่สุดประเด็นหนึ่งในนิติศาสตร์อิสลามร่วมสมัยเลยนะครับ เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก แล้วก็เกี่ยวข้องกับชีวิตของผู้คนโดยตรง คือ ลองนึกภาพตามนะครับ ในสังคมที่ให้คุณค่ากับความบริสุทธิ์ของผู้หญิง แล้วก็มักจะตัดสินคุณค่านั้นจากหลักฐานทางกายภาพแค่ชิ้นเดียว จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหลักฐานนั้น มันหายไปจากเหตุที่เราควบคุมไม่ได้ ตรงนี้แหละครับที่เป็นทางแยกสำคัญ ระหว่างหลักการทางศาสนาเรื่องความซื่อสัตย์กับความเมตตาในการปกปิดความลับของเพื่อนมนุษย์ เราจะสร้างสมดุลกันได้อย่างไร
ค่ะ ประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องการผ่าตัดซ่อมแซมเยื่อพรหมจรรย์เนี่ยแหละค่ะ เราจะมองผ่านมุมของนิติศาสตร์อิสลามร่วมสมัย โดยอ้างอิงจากแหล่งข้อมูลทางวิชาการที่ได้แจกแจงทัศนะต่างๆ ไว้อย่างละเอียดมากๆ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องการแพทย์นะคะ แต่มันคือเรื่องของเกียรติยศ ความไว้วางใจ แล้วก็การตีความหลักศาสนาในโลกปัจจุบันค่ะ
เอาล่ะครับ เพื่อให้เราทุกคนมีจุดเริ่มต้นเดียวกัน เรามาทำความเข้าใจพื้นฐานกันก่อนเลยดีกว่าครับ ในทางกายภาพเนี่ยเยื่อพรหมจรรย์คืออะไร แล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันอยู่เนี่ยเขาชี้ให้เห็นสาเหตุของการฉีกขาดว่ามีอะไรบ้างครับ เพราะผมรู้สึกว่าความเข้าใจของคนทั่วไปมันค่อนข้างจำกัดมากเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ประเด็นนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆ แหล่งข้อมูลชี้ชัดเลยนะคะว่า ความเข้าใจผิดในสังคมที่มองว่าเยื่อพรหมจรรย์เป็นเครื่องพิสูจน์ความบริสุทธิ์อย่างเดียวเนี่ย คือมันคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงทางการแพทย์ไปมาก ในทางการแพทย์เอง เยื่อพรหมจรรย์มีหลายรูปแบบมากค่ะ บางชนิดก็ยืดหยุ่นสูงมาก
อ๋อครับ
ค่ะ บางชนิดก็อาจจะฉีกขาดยาก จนกระทั่งต้องอาศัยการผ่าตัดเข้าช่วยตอนแต่งงานก็มีค่ะ
แค่จุดนี้ก็เปลี่ยนมุมมองไปเยอะแล้วนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ และที่สำคัญกว่านั้นคือสาเหตุของการฉีกขาด ซึ่งมันแบบว่าหลากหลายกว่าที่คนส่วนใหญ่จะนึกถึงมาก ไม่ใช่แค่เรื่องการมีเพศสัมพันธ์หรือที่เรียกว่าซิลินาเท่านั้น ในเอกสารระบุสาเหตุอื่น ๆ ไว้อีกเยอะเลยค่ะ อย่างเช่น อุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน การล้ม การกระแทกแรงๆ
อืม
การเล่นกีฬาที่ต้องใช้ร่างกายหักโหมมาก ๆ อย่างเช่น ยิมนาสติก บัลเล่ต์หรือแม้กระทั่งการขี่ม้า
ครับ
หรืออาจจะเกิดจากการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเอง โดยเฉพาะถ้ามีการสอดใส่วัตถุเข้าไป หรือในกรณีที่น่าเศร้าอย่างการถูกข่มขืน ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้หญิงไม่ได้ยินยอมเลย หรือแม้แต่โรคภัยไข้เจ็บบางชนิด ก็ทำให้เกิดการบาดเจ็บในบริเวณนั้นได้เหมือนกันค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกเลยว่าสังคมเราแบกรับความคาดหวัง แล้วก็ตัดสินผู้หญิงจากสิ่งที่มันเปราะบางแล้วก็เสียหายได้จากหลายสาเหตุเหลือเกินนะครับ คือมันไม่ใช่เรื่องที่มีแค่เจตนาดีกับไม่ดี แต่มีปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้อีกเยอะมาก แล้วพอเรื่องนี้ถูกเอาไปพิจารณาในทางนิติศาสตร์อิสลาม เขาใช้กรอบความคิดหรือหลักการอะไรมาเป็นแกนกลางในการวิเคราะห์ครับ
หัวใจของเรื่องนี้ในทางนิติศาสตร์เลยนะคะ คือการชั่งน้ำหนักระหว่างสองสิ่งค่ะ คือประโยชน์ หรือในภาษาอาหรับเรียกว่า มัสลาฮะห์
ครับ มัสลาฮะ
กับผลเสีย หรือมัฟสดาค่ะ
มัสลาฮะกับมัฟสดา
ใช่ค่ะ ประโยชน์ในที่นี้ก็คือ การปกปิดหรืออัสซิตซึ่งเป็นสิ่งที่ศาสนาส่งเสริมอย่างยิ่งเลย เพื่อปกป้องเกียรติของหญิงสาวแล้วก็ครอบครัวไม่ให้ต้องอับอาย ส่วนผลเสียที่ต้องพิจารณาก็คือ การหลอกลวง หรืออัลคิชต่อคู่สมรสในอนาคต แล้วที่สำคัญก็คือ มันอาจจะไปเปิดประตูสู่ความเสียหายอื่น ๆ ในสังคมวงกว้างได้ค่ะ
การชั่งน้ำหนักระหว่างการปกปิดเพื่อปกป้องเกียรติ กับความซื่อสัตย์เพื่อป้องกันการหลอกลวง นี่คือแก่นของความขัดแย้งเลยนะครับ แล้วนักวิชาการท่านใช้อะไรเป็นตราชั่งในการตัดสินใจเรื่องที่ละเอียดอ่อนขนาดนี้ครับ
ในเอกสารได้อ้างอิงหลักการนิติศาสตร์อิสลามที่สำคัญหลายข้อมากค่ะ ข้อแรกที่ถูกยกมาบ่อยๆ เลยก็คือ ความเสียหายไม่อาจขจัดได้ด้วยความเสียหาย หรืออัดดารอลายูซัลบินดารอ
ครับ ความเสียหายไม่อาจขจัดได้ด้วยความเสียหาย
หมายความว่า เราไม่สามารถแก้ปัญหาหนึ่ง โดยการไปสร้างอีกปัญหาหนึ่งขึ้นมาทดแทนค่ะ
หลักการนี้ฟังดูสมเหตุสมผลมากเลยครับ แต่ในกรณีนี้มันเหมือนเรากำลังเอาความเสียหายที่เป็นรูปธรรมแล้วก็รุนแรงในปัจจุบัน อย่างเช่น ชีวิตของผู้หญิงคนนี้อาจจะพังทลายลง มาเทียบกับความเสียหายที่อาจจะเป็นนามธรรมในอนาคต คือสามีอาจจะรู้สึกว่าถูกหลอก นักวิชาการเขามองน้ำหนักของความเสียหายสองแบบนี้ต่างกันยังไงครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ นี่คือจุดที่นักวิชาการถกเถียงกันเลย มุมมองหนึ่งก็จะมองว่าความเสียหายต่อตัวบุคคลในปัจจุบันนั้นสำคัญ แต่ความเสียหายต่อสถาบันครอบครัว และความไว้วางใจในสังคม ซึ่งเป็นรากฐานเนี่ย ถือเป็นความเสียหายที่ใหญ่กว่าในระยะยาว
อ๋อ คือมองผลกระทบในภาพรวม
ใช่ค่ะ การโกหกครั้งเดียวอาจจะทำลายความเชื่อใจไปตลอดชีวิตคู่ได้เลย นอกจากนี้ก็ยังมีหลักการที่ว่าการป้องกันผลเสียนั้นสำคัญกว่าการแสวงหาผลประโยชน์ และหลักการที่ทรงพลังที่สุดในประเด็นนี้ก็คือ การปิดกั้นหนทางสู่ความชั่ว หรือซัดดุสรออีค่ะ
ซัดดุสรออี
ค่ะ หลักการนี้เปรียบเหมือนการสร้างรั้วกั้นให้ห่างจากหน้าผา ไม่ใช่ไปสร้างรั้วไว้ที่ขอบพอดี คือเป็นการป้องกันการกระทำที่แม้ตัวมันเองอาจจะยังไม่ผิด แต่มีแนวโน้มสูงมากที่จะนำไปสู่สิ่งที่ผิด หรือเป็นบาปในท้ายที่สุดค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือป้องกันตั้งแต่ต้นทาง เพื่อไม่ให้ปลายทางเกิดปัญหา แสดงว่าคำตอบมันไม่ใช่แค่ทำได้หรือทำไม่ได้แบบขาวกับดำสินะครับ แต่ต้องพิจารณาจากเจตนาและสถานการณ์เป็นกรณีกรณีไป แล้วในแหล่งข้อมูลมีการแบ่งแยกกรณีไว้อย่างไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ การพิจารณาจะละเอียดมาก ในเอกสารได้จำแนกไว้อย่างชัดเจนเลยตามสาเหตุของการฉีกขาด ออกเป็น2กรณีใหญ่ ๆ ก็คือ การฉีกขาดโดยไม่สมัครใจ และการฉีกขาดโดยสมัครใจ
ครับ พอเราเข้าใจหลักการชั่งน้ำหนักผลดีผลเสียแล้ว มันก็พาเรามาสู่คำถามที่สำคัญมากเลยนะครับว่า ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่โชคร้ายประสบอุบัติเหตุ หรือตกเป็นเหยื่อของการถูกข่มขืน หลักการปิดกั้นหนทางสู่ความชั่วที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้ จะยังถูกนำมาใช้อย่างเข้มข้นกับเธออยู่ไหมครับ
นี่คือจุดที่เราจะเห็นการปะทะกันของปรัชญากฎหมายอิสลามสองสายหลักเลยค่ะ ในกรณีที่ฉีกขาดโดยไม่สมัครใจนี้ ก็ยังมีความเห็นต่างกันอยู่ ทัศนะแรกคือทัศนะที่อนุญาต โดยมองว่าการซ่อมแซมในกรณีนี้ไม่ใช่การหลอกลวง แต่เป็นการรักษาเพื่อคืนสภาพร่างกายให้กลับสู่สภาวะปกติ เหมือนการรักษารอยแผลเป็นจากอุบัติเหตุอื่นๆ
อืม
เพราะตัวตนศีลธรรมและจริยธรรมของนางยังบริสุทธิ์ การปกปิดในกรณีนี้จึงสมควรอย่างยิ่ง เพื่อป้องกันการถูกใส่ร้ายหรือการเข้าใจผิดจากคู่ครองในอนาคตค่ะ
เป็นมุมมองที่ให้น้ำหนักกับเจตนาและความเป็นจริงข้างในจิตใจของผู้หญิงคนนั้นเป็นหลักเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ แต่อีกสายหนึ่งกลับมองต่างออกไป ทัศนะที่สองคือไม่อนุญาต โดยให้เหตุผลจากหลักการปิดกั้นหนทาง หรือซัดดุสรอเอียอย่างเข้มข้นเลย คือพวกเขากังวลว่าหากเราเปิดประตูอนุญาตในกรณีนี้ แม้จะเป็นกรณีที่น่าเห็นใจที่สุด มันก็จะกลายเป็นช่องโหว่ให้คนที่ทำผิดโดยเจตนานำไปใช้อ้างได้
ครับ
เช่น คนที่ทำซินาอาจจะโกหกว่าเป็นอุบัติเหตุ เพื่อที่จะได้รับการผ่าตัด กลายเป็นว่ากฎหมายมีไว้เพื่อรักษาระเบียบสังคมที่มั่นคงเป็นหลัก การอนุญาตไม่ว่ากรณีไหนๆก็ตาม คือการสร้างรอยร้าวที่อาจจะขยายใหญ่ขึ้นในอนาคตได้ค่ะ
โอ้โห นี่คือการปะทะกันระหว่างการให้ความยุติธรรมกับปัจเจกบุคคลที่ถูกกระทำกับการปกป้องโครงสร้างสังคมในภาพรวมจริง ๆ นะครับ แล้วข้อสรุปในประเด็นนี้เป็นยังไงครับ
ข้อสรุปที่น่าสนใจมาก ในเอกสารก็คือ ถึงแม้โดยหลักแล้วอาจจะเอนเอียงไปทางไม่สนับสนุนนะคะ แต่จะอนุญาตเป็นข้อยกเว้นได้ในสถานการณ์ที่เฉพาะเจาะจงมากๆตายต่อชีวิตจากสิ่งที่เรียกว่าขนบธรรมเนียมประเพณีที่แพร่หลายในสังคมของเธอ
ขอยกเว้น เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าถ้าสังคมหนึ่งมีธรรมเนียมที่กดขี่มากๆ จนอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตผู้หญิงคนหนึ่ง หลักนิติศาสตร์อิสลามสามารถยืดหยุ่นถึงขั้นอนุญาตในสิ่งที่ปกติอาจจะไม่อนุญาตได้เลยเหรอครับ นี่มันเป็นการยอมรับว่าบริบททางวัฒนธรรมมีน้ำหนักเหนือกว่าตัวบทในบางกรณีหรือเปล่าครับ
อาจจะพูดได้ว่าเป็นการนำบริบทมาพิจารณาเพื่อบรรลุเป้าหมายที่สูงกว่าของกฎหมายอิสลาม นั่นคือการปกป้องชีวิตและเกียรติยศค่ะ นี่แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของนิติศาสตร์อิสลาม ที่ไม่ได้มองแค่ตัวบทอย่างตายตัว แต่คำนึงถึงความเป็นจริง และผลกระทบที่จะเกิดกับตัวบุคคลในสังคมนั้นๆด้วย ซึ่งเป็นประเด็นที่ลึกซึ้งมากค่ะ
ลึกซึ้งจริง ๆ ครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงกรณีที่น่าจะซับซ้อนและเป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุด นั่นคือกรณีที่ 2 การฉีกขาดโดยสมัครใจจากการผิดประเวณี หรือซีนา ซึ่งหญิงสาวได้สำนึกผิดและต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว
ค่ะ กรณีนี้นักวิชาการจะพิจารณาละเอียดลงไปอีก โดยแบ่งย่อยออกไปตามสถานะทางสังคมของหญิงผู้นั้น กรณีแรกคือ หากหญิงคนนั้นเป็นที่รู้จักในสังคมว่าประพฤติผิดประเวณีอยู่เป็นนิจ หรือมีชื่อเสียงในทางที่ไม่ดี ในกรณีนี้นักวิชาการส่วนใหญ่เห็นพ้องต้องกันว่า ไม่อนุญาตให้ซ่อมแซมอย่างเด็ดขาดค่ะ
ด้วยเหตุผลอะไรครับ เพราะดูเหมือนจะ ไม่มีประโยชน์ในการปกปิดเราหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ เหตุผลหลักก็คือไม่มีประโยชน์ในการปกปิดสิ่งที่ผู้คนรับรู้กันอยู่แล้ว การซ่อมแซมไปก็ไม่สามารถลบล้างชื่อเสียงที่ไม่ดีของเธอได้ และที่สำคัญคือ การกระทำนี้จะเข้าข่ายการหลอกลวงอย่างชัดเจน และมีเจตนาโดยตรงเลยค่ะ
เข้าใจได้ครับ ชัดเจนมาก แล้วถ้าเป็นกรณีที่ยากที่สุดล่ะครับ คือเป็นการทำผิดที่ยังเป็นความลับอยู่ ไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยนอกจากตัวเธอและอัลเลาะห์และเธอได้สำนึกผิดอย่างจริงใจแล้ว
นี่คือสมรภูมิทางความคิดของนักวิชาการเลยค่ะ และมีสองทัศนะหลักที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงเลย ทัศนะที่หนึ่งคือ ไม่อนุญาต กลุ่มนี้จะยึดหลักปิดกั้นหนทางสู่ความชั่ว และความเสียหายไม่อาจขจัดด้วยความเสียหายอย่างเข้มข้นมาก พวกเขามองว่า 1. นี่คือการหลอกลวงคู่สมรสโดยตรง 2 คือการเปิดเผยอวัยวะพึงสงวนให้แพทย์ดูโดยไม่มีความจำเป็นทางการแพทย์ที่แท้จริง และ 3 ซึ่งเป็นเหตุผลที่หนักแน่นที่สุดคือ อาจเป็นการส่งเสริมให้คนกล้าทำบาปมากขึ้น เพราะคิดว่าสามารถลบร่องรอยความผิดได้ในภายหลัง เป็นการลดทอนความยำเกรงต่อบาปในสังคมค่ะ
เป็นการมองการไกลถึงผลกระทบเชิงโครงสร้างต่อสังคมเลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ดูจะขัดแย้งกับหลักการสำคัญอีกข้อของอิสลามที่เน้นเรื่องการปกปิดความผิดของผู้อื่น และการให้โอกาสคนสำนึกผิดไม่ใช่หรอครับ มันเหมือนหลักการหนึ่งกำลังจะล้มล้างอีกหลักการหนึ่งเลย
ทัศนะนี้จะเน้นความสำคัญของการปกปิดหรืออัตซัด ซึ่งมีหลักฐานมากมายในศาสนาที่ส่งเสริมให้ปกปิดความผิดของตนเอง และของผู้อื่นหลังจากที่ได้สำนึกผิดแล้ว เพื่อ 1. คือเปิดโอกาสให้ผู้ที่สำนึกผิดได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างแท้จริง และ 2 คือเป็นการป้องกันการระแวงสงสัยในทางที่ไม่ดีต่อผู้อื่น พวกเขามองว่าเป้าหมายสูงสุดของกฎหมาย คือการบรรลุความยุติธรรม และเมตตาต่อปัจเจกบุคคล สังคมจะแข็งแรงได้อย่างไร ถ้าเราทอดทิ้ง สมาชิกที่เปราะบางและกำลังพยายามจะกลับตัวกลับใจค่ะ
เป็นสองมุมมองที่แข็งแรงทั้งคู่เลยนะครับ ฝ่ายหนึ่งปกป้องความจริงและความไว้วางใจในสถาบันสมรส ส่วนอีกฝ่ายปกป้องความเมตตาและโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ของปัจเจกบุคคล แล้วสุดท้าย ในแหล่งข้อมูลที่เรากำลังพิจารณากันอยู่นี้ ผู้เขียนให้น้ำหนักไปทางไหนครับ
ข้อมูลนี้ให้น้ำหนักกับทัศนะที่ว่าไม่อนุญาตค่ะ โดยให้เหตุผลว่าหลักการปิดกั้นหนทางสู่ความชั่ว หรือซัดดุสลออิดในกรณีนี้มีน้ำหนักมากกว่า เขาให้เหตุผลว่าผลเสียต่อสังคมในภาพรวมนั้นรุนแรงและกว้างขวางกว่าประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวบุคคลเพียงคนเดียว การเปิดประตูนี้แม้เพียงเล็กน้อย อาจนำไปสู่ปัญหาการโกหก การหลอกลวง และที่สำคัญที่สุดคือการลดทอนความเกรงกลัวต่อบาปในใจของผู้คน ซึ่งถือเป็นความเสียหายต่อโครงสร้างทางศีลธรรมของสังคมที่ใหญ่กว่ามากค่ะ
จากคำถามที่ดูเหมือนจะเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวมาก ๆ ในตอนต้น เราได้เห็นภาพการวิเคราะห์ที่ โอ้โห ลึกซึ้งและซับซ้อนอย่างยิ่งในทางนิติศาสตร์อิสลามนะครับ มันไม่เคยมีการตัดสินแบบขาวกับดำเลย แต่เป็นการพิจารณาจากเจตนา สถานการณ์ และที่สำคัญคือการชั่งน้ำหนักอย่างเข้มข้น ระหว่างการปกป้องปัจเจกบุคคล กับผลกระทบต่อสังคมในภาพรวม
ใช่ค่ะ และมีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจมากและอยากฝากให้ไปขบคิดต่อ คือสิ่งที่เอกสารนี้ย้ำหลายครั้งว่า ขนบธรรมเนียมประเพณีของสังคม เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เกิดข้อยกเว้น ที่จะอนุญาตให้ทำการซ่อมแซมได้ นี่จึงเป็นคำถามที่ท้าทายกลับมาที่เราทุกคนว่า หลักการศาสนาควรปรับตัวเข้ากับแรงกดดันทางสังคมมากน้อยเพียงใด และเมื่อใดที่หลักการปิดกั้นหนทางสู่ความชั่ว อาจกลายเป็นการปิดกั้นประตูแห่งความเมตตาสำหรับผู้ที่กำลังเผชิญกับความเป็นจริงที่โหดร้ายในสังคมนั้นๆ ค่ะ
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์